พนักงานราชการครูนะครับที่มีประสบการณ์การสอนครบ3 ปี และณวันสมัครจะต้องเป็น ปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยจะให้มีการรับสมัครเดือนกันยายน นะครับเพื่อ รองรับน้องๆพี่ๆที่อาจจะต้องถูก ออกนะครับจากการที่เราเอาบุคลากรใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้เขามีสิทธิ์ในการสมัครก่อนแล้วเข้าไปสอบปีหน้า นะครับสมัครไว้ก่อนส่วนตุลาก็จะคาบเกี่ยวไปตุลาเผื่อบางคนอาจจะครบ3 ปีในวันที่30 กันยา นะครับก็ให้เขาได้สมัครอีกนะครับสมัครอีกอันนี้ท่านเลขาคิดให้หมดเลยครับ ให้หมดเลยแล้วบอกด้วยนะครับว่า อัตราที่มีมากๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นอัตราที่ทำให้เขาเสียสิทธิ์นะครับ ถ้าอย่าลืมนะครับว่าหนึ่งเนี่ย เราเป็นคนภายในเนี่ยมีโอกาสสอบเยอะกว่านะ ครั้งก่อนนู้นหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะครั้งนี้อีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วจะมีการสอบต่อไปอีกนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าพวกเราก็มีโอกาสเยอะมากตรงนี้ผมดูแล้ววิชาชีพเนี่ยประมาณ 70-80% เป็นคนภายในที่สอบได้ เพราะฉะนั้นคนที่สอบไม่ได้แสดงว่ายังไม่พร้อม นะครับยังไม่พร้อมนะไม่ใช่ว่าเราไม่ให้โอกาสนะครับ แล้วตำแหน่งที่คืนเกษียณมานะครับตำแหน่งที่คืนเกษียณมานะครับเราจะคิดเป็น 80-20 โดย 80 นี้จะเอาไว้สอบภายใน ส่วน 20 จะเอามาไว้บรรจุนะครับบรรจุอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นในปี 665 ที่จะเกษียณนะครับเกษียณเนี่ยครับก็จะมีการนับ 80-20 อีก ไปสมทบกับ 64 ที่ยังไม่ได้นับที นะครับ 64 ยังไม่นับทีแล้วก็กับที่สอบไปแล้วแล้วก็ยังมีอัตราค้างอยู่638 อัตรา นะครับบวกกับ 64 ก็จะเป็นประมาณ900 กว่าอัตราที่จะเปิดสอบส่วน 65 ไม่สามารถสอบทันได้เพราะว่าต้องรอเขาคืนเกษียณก่อนเพราะฉะนั้น 65 นี้ก็ต้องรอไปปีหน้าอีกนะครับเพื่อไปสมทบเพื่อจะไปสอบใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นบอกเพื่อนๆด้วยแล้วก็เราก็เคยผ่านสนามนี้แล้วใช่ไหมฮะ ก็เวลาไปวิทยาลัยไหนก็ไปติวให้เพื่อนมั่งนะครับเพราะว่าสอบภายในก็จะจ้างสถาบันอุดมศึกษาอีกเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นแนวอย่างนี้แหละนะครับเมื่อเรารู้แนวมาแล้วก็ช่วยน้องๆช่วยเพื่อนๆด้วยแล้วกันไปติวให้เขาด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสแต่ขอนำเรียนนะครับว่า ภายในเนี่ยที่เราไม่ได้บรรจุนี้ไม่ใช่ว่าเราสอบไม่ผ่านนะ